ปัญหาหมอกควันจากไฟป่าและการเผาในที่โล่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำในช่วงฤดูแล้งในภาคเหนือของประเทศไทยนั้นทำให้ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เกินมาตรฐานส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน หน่วยงานภาครัฐต้องบูรณาการความร่วมมือจากหน่วยงานในระดับท้องถิ่นและชุมชนในพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ 1 เห็นความสำคัญในการสนับสนุนและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการจัดการปัญหาโดยสร้างเครือข่ายชุมชนปลอดการเผา
สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ 1 เชียงใหม่ครับเป็นหน่วยงานกลางที่ ตั้งอยู่ภูมิภาครับผิดชอบพื้นที่ 4 จังหวัดประกอบด้วยเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูนและแม่ฮ่องสอน มีภารกิจในด้านสนับสนุนส่งเสริม การสนับสนุนข้อมูลในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่า ในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ เรามองว่าในเรื่องของการส่งเสริมการสร้างเครือข่ายเป็นประเด็นสำคัญนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ จึงนำมาสู่ในเรื่องของโครงการชุมชนปลอดการเผาประจำปี 65 แนวคิดในการสร้างเครือข่ายชุมชนปลอดการเผาสำหรับในปี 2565 สำนักงานสิ่งแวดล้อมที่ 1 เชียงใหม่ ได้มองถึงพื้นที่ที่จะกำหนดเป็นพื้นที่ปลอดการเผาครับ เรามองถึงพื้นที่ติดป่ามีจำนวนฮอตสปอตที่มากขึ้นสำหรับในปีนี้ก็เรามองไปที่ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ทำอย่างไรเราถึงจะช่วยในสนับสนุนข้อมูล สร้างองค์ความรู้ความตระหนักให้กับชุมชนที่เกิดขึ้นในการที่จะร่วมกันในการแก้ไขปัญหา
การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดของปัญหาหมอกควันไฟป่าก็คือสร้างความเข้าใจ การรับรู้ และความตระหนักต่อปัญหาและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในการลดการเผา รวมถึงลดการเผาจากการขอความร่วมมือและสร้างการมีส่วนร่วมในการจัดการปัญหาจากภาคีเครือข่ายชุมชนในพื้นที่ ภายใต้ความเข้าใจพื้นฐานบริบทของพื้นที่ สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ เพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดอันจะนำไปสู่การจัดการปัญหาที่เกิดผลสัมฤทธิ์ การใช้ประโยชน์และดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
ตำบลเมืองนะมีจำนวนหมู่บ้านทั้งสิ้น 14 หมู่บ้านนะครับ โดยสถานการณ์ไฟป่าที่เมืองนะเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความรุนแรงเป็นระดับต้นๆในจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับ เนื่องจากหลายๆ ปัจจัยแรกนะครับ คือปัญหาเรื่องของการเผาพืชผลทางการเกษตรนะครับ เพราะว่าราษฎรของตำบลเมืองนะส่วนใหญ่นะครับทำการเกษตรเชิงเดี่ยวในพื้นที่เขานะครับทำให้ไม่สามารถบริหารจัดการเชื้อเพลิงโดยวิธีการอื่นๆ อย่างเช่น ฝังกลบ ปัญหาที่ 2 ก็คือปัญหาหมอกควันข้ามแดนนะครับ เนื่องจากพื้นที่ตำบลเมืองนานะครับ เป็นพื้นที่ที่ติดกับชายแดน ไทยเมียนมานะครับประมาณ 45 กิโลเมตรนะครับทำให้หมอกควันนะครับจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยลามเข้ามาในพื้นที่ตำบลเมืองนะเป็นจำนวนเยอะมาก นอกจากนั้นแล้วปัญหาที่ 3 ก็คือมีการลักลอบล่าสัตว์นะครับมีการเผาเพื่อไล่สัตว์ป่ามาทำให้ไฟลามเข้าไปในป่าเป็นจำนวนมากทำให้ฝุ่นควันเหล่านี้กระจายอยู่ในพื้นที่ตำบลเมืองนะสูงมากนะครับ
ปี 2565 สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ 1 ได้ดำเนินโครงการชุมชนปลอดการเผาใน 14 ชุมชน ของตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดการเผาไหม้ซ้ำซาก ทั้งยังเป็นพื้นที่เขตรอยต่อระหว่างประเทศไทย พม่า ที่ผ่านมาได้รับความร่วมมืออย่างดีจากชุมชน จากการประเมินศักยภาพชุมชนปลอดการเผา พบว่ามีหลายชุมชนที่มีความโดดเด่นในการบริหารจัดการปัญหา
พื้นที่เราค่อนข้างจะกว้างการจัดกิจกรรมของเราในตรงนี้ เราจะมาคุยกับคณะกรรมการ แล้วก็แบ่งงานกันทำแล้วก็ไปพูดคุยกับชาวบ้าน เพื่อที่จะแบ่งโซนในพื้นที่ออกมา โซนในที่นี้ก็คือโซนของการทำเกษตร เราก็จะให้ชาวบ้านเตรียมพื้นที่ แล้วก็ทำแนวกันไฟ แล้วก็ถึงเวลามีวิธีการหรือว่าจะเข้าไปคุยกับเขาในการกำจัดวัชพืช เพื่อไม่ให้ไปลามเข้าไปในพื้นที่ของป่า ในห่วงที่สถานการณ์อยู่ในช่วงที่รุนแรงตรงนี้นะครับ เราก็จะทำงานในเชิงรุกนิดนึง เราก็มาประชุมกันนะครับ เราให้เขาดูแลพื้นที่ในโซนที่เราแบ่งเป็น3โซน เราก็คือจะมีการเฝ้าระวัง แล้วเวลาที่มีไฟติดตรงไหน เราก็จะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วที่วิ่งเข้าไป รูปแบบการลงทุนในการทำงานในห้วงเวลาที่เราวิกฤตนะฮะแต่ละปี บางครั้งเรายังได้การสนับสนุนจากทางสภาลมหายใจเชียงใหม่ หรือว่าชมรมหรือหน่วยงาน หรือแม้แต่ชาวพี่น้องเราในกลุ่มของทางสมาคมต่างๆ ที่ร่วมกันยื่นไม้ยื่นมือมา อาจจะไม่เยอะฮะในหมู่บ้านอาจจะคนละ100-200 ก็เป็นเรื่องของการทำงานของเรา
มันจะมีทั้งว้า มีทั้ง พม่า มีทั้งไทยใหญ่ใช่ไหมครับ เราก็ได้ประสานกับไปทางฝั่งนู้น ก็บอกเขาว่าในช่วงฤดูกาลนี้ก็คือพยายามอย่าให้ชาวบ้านฝั่งนู้นน่ะเผาสวน คือถ้าห้ามไม่ได้จริงๆ หรือเขาต้องการเผาจริงๆ ก็แนะนำให้เขาว่าอย่าเผาล้ำเขตมาในประเทศไทย คือพูดถึงว่าดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นมากครับ เพราะสมัยก่อนคือไม่มีการประสานงานเลยฝั่งนู้นใช่ไหมครับเขามีการเผาแบบไม่มีการควบคุมเหมือนบ้านเรา ตั้งแต่ที่เรามีการประสานไปน่ะก็คือเรื่องไฟป่าของฝั่งนู้นน่ะคือมันน้อยลงมามาก
ต่อไปนี้ก็คงจะมีสวนข้าวโพดน้อยลง การเผาพื้นที่การเกษตรก็คงจะน้อยลง ที่ผ่านมาตั้งแต่ 58 แล้วก็มีการวางแผนชิงเผาพื้นที่การเกษตร โดยวิธีการวางแผนเราจะแบ่งเป็นโซน โซนละ 15 วัน หลังจากนั้น 2 ปีให้หลังมานี้จะเห็นว่าฮอตสปอตของเราจะน้อยลง พี่น้องประชาชนเริ่มเข้าใจระยะเวลาเผาห่วงเวลาที่ต้องทำเลยไม่มีไฟที่เข้าป่า ก็จะมีตัวอย่างของถังขยะเพื่อคัดแยกขยะให้กับพี่น้องประชาชนเวลามาประชุม ตอนนี้ก็ทำกันอยู่ในบ้านปลูกฝังกับเยาวชน มีการคัดแยกขยะของครัวเรือนทุกๆครัวเรือน 100%
ก่อนนี้เราปลูกพืชเชิงเดี่ยวคือข้าวโพดนะคะและทำให้เกิดหมอกควันไฟป่า แล้วแม่หลวงไปสูงเรียนรู้พวกเราก็มาปลูกเช่นว่ามะม่วงอย่างที่แม่หลวงปลูกนะคะเนาะ น้อยนาค่ะแล้วก็อะโวคาโดลิ้นจี่แล้วก็เราปลูกผลไม้หลายๆชนิดค่ะ ตำบลเมืองนะจะเป็นพื้นที่สีเขียวขึ้นมาละ และหมอกควันไฟป่าก็ลดลงละแล้วตอนนี้เขาปลูกผลไม้เสร็จเขาก็ไม่เผาละเขาก็จะไถกบเอาค่ะเพื่อไม่ให้มีหมอกควันไฟป่าแล้วก็ต้นไม้ก็จะได้ไม่ได้รับผลกระทบจากไฟป่านะคะในชุมชนก็มาร่วมกับสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่1ค่ะที่มาส่งเสริมเกี่ยวกับหมอกควันไฟป่านะคะคือเขาให้ความร่วมมือดีเพราะว่าอันนี้เราระดมทำมาหลายปีละและชาวบ้านก็เข้าใจละตระหนักถึงละว่าหมอกควันไฟป่าผลกระทบเป็นยังไงนะคะ
ทุกๆหน่วยงานเนี่ยเข้ามาร่วมมือกันนะครับไม่ใช่ว่าหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งทุกๆภาคส่วนเนี่ยเข้ามาทำงานร่วมกันนะครับโดยการเข้าพื้นที่ร่วมกันมีการให้เงินสนับสนุนมีการติดตามผลว่าเราให้เงินไปแล้วเขาทำอะไรบ้างหลังจากปี 2563 เนี่ยทางภาครัฐเราเนี่ย เห็นความสำคัญในการแก้ไขปัญหามากยิ่งขึ้นนะครับเข้าลงพื้นที่มากขึ้น มีการได้รับงบประมาณสนับสนุนมีภาคีเครือข่ายต่างๆที่เข้ามาช่วยกันทำให้ปัญหาพวกนี้ มันลดลงเยอะมากๆนะครับในพื้นที่อำเภอเชียงดาวครับผม
ความโดดเด่นในส่วนของตำบลเมืองนะซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายของการดำเนินงาน เราพบว่า กระบวนการการมีส่วนร่วมครับมีส่วน ที่จะช่วยให้การสนับสนุนโครงการได้ประสบความสำเร็จ ซึ่งในกระบวนการนี้นะครับเราได้สร้างองค์ความรู้ กระบวนการการมีส่วนร่วม และก็ทักษะต่างๆนะครับ ซึ่งสามารถที่จะนำกระบวนการเหล่านี้นะครับไปต่อยอดนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดให้กับชุมชนอื่น ในการแก้ไขปัญหาเรื่องของหมอกควันไฟป่า ได้ดียิ่งขึ้นต่อไป
นอกเหนือจากชุมชนต้นแบบปลอดการเผาเหล่านี้แล้ว เราเชื่อว่าทุกชุมชนได้มีการขับเคลื่อนการทำงานในพื้นที่อย่างเต็มที่ในช่วงที่สถานการณ์เริ่มมีความรุนแรง ชุดปฏิบัติการชุมชน ถือว่าเป็นหน่วยขับเคลื่อนสำคัญที่จะช่วยรักษาอากาศบริสุทธิ์ให้พี่น้องประชาชน การสร้างการมีส่วนร่วมกันในทุกระดับ จึงเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยจัดการกับปัญหาไฟป่าหมอกควันให้หมดไปอย่างยั่งยืน